โอ้ยเอ็ม
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไรเป็นไรในห้องน้ำอะ เป็นไร
โอ้ยเจมส์ช่วยด้วยเฮ้ยแม่งเอ้ย
เฮ้ยพี่เจ็ดเดินเป็นไรอะ
โอ้ยมัน เจ็บเว้ย
มันมันเจ็บเหรอเป็นอะไร
เออ ก่อนกินหมี่
มังกรกินหมี่โอ้ยมันใหญ่เลยพี่เจ็ด
โอ้ยเหี้ย
มังกรเหรอ
โอ้ย
อะไรใครเรียกอีกอะอะใครเรียกอีก
ช่วยด้วยพี่
เฮ้ยเป็นไรเฮ้ย
มันคันมากเลยอ่ะ
มันคันเหรอโอ้ย
เออ
มันคันขนาดเอาเปลือกทุเรียนมาเลยเหรอ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เฮ้ย อะไร
แกะสิมาให้หน่อย
แกะ ให้หน่อย
คันมาก
อุ้ยสังคังอ่ะ เกิดจากอะไร
สกปรกหมักหมม
โอ้มันโอ้มันมักผมอุ้ย
ต้องเอาขนออกแล้ว
เอ้ย อะไรมึงอะไรอีกอ๋อใหญ่ใหญ่ เฮ้ย
เฮ้ยเขียวเลยเหรอ
ไอ้เฮียนี่ยังคันอีกอะ ไม่บ้านนี้อยู่ บ้านนี้อยู่แล้วทรมานจัง
กูจะตัดแล้ว
เราจะตัดเลยอ่ะอย่านะพี่เดชอย่า
โกนทิ้ง
มึงจะก่อนพี่เหรอใจเย็นๆเดี๋ยวมันบาดมันบาดให้ดีไม่เอา
แล้วมันจะบาดต้องทำยังไงอ่ะ
มันบาดต้องทำยังไงอย่างนั้นเหรอเรามีนี่เอ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
ใคร สำหรับเออใครที่งงนะครับว่าคอนเทนต์นี้คืออะไรได้ปรับมูดทันทีเลยนะเอาไม่เจ็บแล้วเหรอเออเจ็บแล้ว
โอ้ยเจ็บ
เออก็ตอนนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ไว้สำหรับเออตัดขนน้องชายนะครับผลิตภัณฑ์ไข่พี่เจดูเนี่ยทำมาเพื่อไข่จริงๆดูสระไอเห็นไหมว่าตัวไอไข่ ไข่
ไอ
เฮ้ย และนี่คือสปอนเซอร์ประจำในคลิปนี้นะครับกับเครื่องโกนขนน้องชายหรือว่าขนในที่ลับนั่นเองนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาพวกเชื้อลงเชื้อรากลิ่นอับนู่นนี่นั่นนะครับมันเกิดมาจากการหมักหมมนั่นเองแล้วก็ที่สำคัญเลยคือผมจะต้องมาลองใช้จริงๆนะเพราะว่าเราจะไม่รับสปอนเซอร์ที่มันใช้ไม่ได้จริงหรือว่ามันเวอร์วังอลังการเกินไปนะครับเพราะว่าคติประจำช่องของผมคือซื่อสัตย์กับคนดูนั่นเองเอาละเดี๋ยวเราจะไปรีวิวแบบฮาๆกันนะครับ let's go ครับ หลายๆคนน่าจะคิดแบบคิดไม่ดีอ่ะคือฉากเนี่ยมันเป็นฉากไว้สำหรับ test ไอ คิว คุณผู้ชม ตา จมูกปากเห็นไหมเออ
โอ้
ไอ้เหี้ย แล้วมึงจะด่าเขาทำไมอ่ะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคลิปตลกแล้วกันนะก็รับชมกันแบบเพลินๆนะครับก็วันนี้ครับสปอนเซอร์บ้านเราเข้านะครับแต่ไม่ได้เกี่ยวกับบ้านอีกแล้ว
ใช่ ยังไม่เกี่ยวกับบ้านนะพี่
ไม่เกี่ยวกับบ้านอีกแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ไว้สำหรับแก้ปัญหาของท่านชายนะที่แบบเมื่อกี้นี่คืออาการออกแล้วสมมติว่าอุบัติเหตุเมื่อกี้นี่คือเดินเป๋เลยนะพี่เจษมันมันโดนแบบมังกรกินอ่ะเห็นไหม
นะ
เออมังกรกินปั๊บเดินเป๋เลยเพราะมันแบบมันลามเข้าไปถึงแบบ
มันมันมันออกอาการไง
เออมันออกอาการเลย
มันออกอาการนิดนึง
ใช่คือสะสะดุดเลย
แล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้นี่คือคัน
คัน
พวกโรคตามจุดซ่อนเร้นนะพี่เจษรู้จักสังคังไหม
เออ
รู้จักรู้จักดีใช่ไหม
เออเออเออเหมือนที่มึงเคยเป็นไง
เออมึง
อ่าเฉลยเล
แล้วจะเฉลยทำกับการเป็นสังคังหรือว่าอะไรหมักหมมอ่ะมันก็ต้องใช้ครีมซีมาถูกป่ะเวลาที่แบบเราเป็นสังคังใช่ป่ะทาซีมาเนี่ยแม่งไม่ตลกนะเว้ย
เออเหรอ
เออหลายๆคนคุณผู้ชมรู้รู้จักไหมว่าครีมซีมาเคยได้ยินใช่ป่ะ
ดีไหมมันดีไหมมันดี เคยได้ยินแล้วมันโดนโดนแล้วดีไหม
แต่คุณสมบัติของการแบบเอาพวกนี้ออกก็คือการที่ทำให้ผิวหนังมันลอกเว้ย
มันลอกเลยเหรอ
เออแล้วมึงคิดตรงสภาพไอ้ตรงนั้นน่ะมึงผิวลอกอ่ะ
เออ
<laughs> ก็แสบใช่ไหม
เออ
นี่แหละคือคุณสมบัติเวลาที่แบบสมมติมันเป็นโรคแบบหมักหมมเชื้อราหมักหมมจริงๆต้องใช้ซีมานี่มันไม่ตลกมาก หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคนไทยมันทำไมแต่เป็นผู้ชายทำไมต้องกำจัดขนด้วยวะอ่าเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอต้องแบบเกี้ยงๆเกาๆเขาจะเรียกว่าอะไรนะขาวกะทิใช่ไหมภาษาภาษาเรียกว่าขาวกะทิ
อ๋อเหรอวะโอ้
นะครับ เอ อเขาเรียกว่า
ไม่เคยได้ยินเลยเนี่ย
ขาวกะทินะวันนี้นะครับก็เราจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่าแบบผลิตภัณฑ์ไข่นะจริงๆคือทำมาเพื่อท่านชายจริงๆอย่างแรกคือเราจะมาดูผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับเขาผลิตมาเพื่อไข่จริงๆนะดูดูอย่างแบบตัวไอเห็นไหมเพราะฉะนั้นการที่จะเอาขนจุดซ่อนเร้นออกเนี่ยคุณผู้ชมรู้ป่าว่ามันต้องใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับจุดตรงนั้นเท่านั้นนะ
ปกติใช่เนี่ย
มึงใช้แหนบถอนเหรอ เนี่ยมึงนั่งยังไงนั่งอย่างนี้อ่ะแล้วแล้วมึงเอาแหนบ
เฮ้ย
แล้วมึงสารอย่างนั้นใช่ไหมใครเขาใช้แหนบถอนขนกันวะพี่เจษเขาใช้
เออ เหรียญบาทเนี่ย
สมมติ สมมติเรียน
ใช้เหรียญบาทสองอันอ่ะ
มีไอทหารเกณฑ์เขาใช้อย่างนั้นใช่ไหม
เหรียญบาทดึงขน
เออ เพราะว่านี่มันเป็นทหารเกณฑ์เก่าไงพี่เจษเออเวลาอยู่ในกรมใช้เหรียญบาทถอนขนกันนะแบบอยากจะแบบโกนขนให้เกลี้ยงถูกไหม
เออ
เออ
คิดถึงอย่างแรกใบมีดโกน
จริง
นะครับใบมีดโกนไอ้เคี้ยเนี่ยอย่าไป
ใบมีดราคาถูกเนี่ย
อย่าไปซื้อนะคุณผู้ชมนะ
ตาย
นี่ขูดไปปั๊บแม่งแบบ
ว้าว
<laughs> กูอาจจะแบบมีเลือดออกมาด้วย
เออว้าวเลย
ซึ่งเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะหากใช้ผลิตภัณฑ์ไม่ตรงจุดนะพี่เจษ
เริ่มจากแหนบไหม
เอามาดิเออแหนบทำอะไรได้
อ่าเริ่มจากแหนบ
อ๋อ
เออเริ่มจากแหนบเนี่ยสมมตินี่คือไอ้นั่น
อ๋ออย่างนี้ เอาเราจะถอนขนเนี่ยมันไม่ยากเลยอะดูดิ
อ่ะ มันยุ่งยากใช่ไหมมันยังไงมันจะต้องแบบทีละเส้น
เอ
เนี่ย
เฮ้ย
บางที
อ
มันแล้ว
ขนมันขาด
แล้วมันปึ๊ดด้วยนะพี่เจษมันปึ๊ดอ่ะ
เฮ้ยมันมันมันสนุกกันดิ
เอ้ย
เฮ้ยเริ่มมันละ
มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเออแล้วแหนบ
อ่า อ่า
ก็ดึง
โอ้โห
เนี่ยพอได้มาแล้วมึงก็จะภูมิใจ
อ๋อผม อ๋อนี่คือทั้งวันเลย
เออ
แต่มันช้า มันอาจจะมันนะมันช้าพี่เจษ
มันอาจจะเป็นขนคุดเลยก็ได้นะเออใช่ไหม
อ๋อขนอ๋อคือการถอนนี่คือขึ้นขนคุดขนใหม่ขึ้นมามันจะเป็นขนคุด
เออ ไม่ดีเออ
ใช่ไหมเป็นตอปั๊บแล้วมันผุดขึ้นใหม่อ่ะเส้นขนมันจะใหญ่ขึ้นมันทำให้เวลามันขึ้นมันคันเนี่ยมันคัน
กันมากเลยอ่ะ
มันคันเหรอการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ผิดจุดประสงค์และผิดที่ผิดทางมันทำให้แบบเราเกิดปัญหาตามมามากมายนะรู้เปล่าเออ
เออมีหน้ากูเจอปัญหาอยู่
เจอปัญหา อย่าบอกแล้วมึงปึ๊ดจริงๆมึงปึ๊ดใช่ไหมเนี่ยสมมติเป็นโรคใช่ไหมเราต้องไปเปิดตรงนั้นให้พยาบาลดูอ่ะ
โอ้ย
เออใครจะไปอยากหรือชอบเปิด <laughs> มึงอีกแล้ว โอ้ก็ว่าอยู่ไปโรงพยาบาลบ่อยๆไปเปิดให้พยาบาลดู
คุณเจตรบกวนเอาให้ดูหน่อยนี่
เออ
นี่เลย
วันไหนหมอผู้ชายสูติผู้ชายอยู่ไม่ไปเขินผู้ชายหมอผู้ชายอยู่เขินแต่วันไหนผู้หญิง
เขินเขิน
ไอ้นี่ชอบใจชอบ
ไอ้นี่น่าจะโง่ตั้งแต่อยู่บนรถเข็นเลย
นั่งเลย คุณพยาบาล
โง่ โอ้ตายตายพอพอ
นี่คือมีดโกนราคาถูกคุณผู้ชมนะฮะอันนี้คือสามแถมหนึ่งนะบอกเลยสามแถมหนึ่งจุดเด่นของมันเลยคือจะด้ามสีน้ำเงินทุกยี่ห้อไม่รู้เป็นยี่ห้ออะไร
เออ เออ
อ่าเราลองอ่าสมมติ
กีวี
อ่านี้แบบพวกแบบเกี้ยงเกี้ยงกะทิอยู่แล้วอ่าเกี้ยงเกี้ยงกะทิเราลองดูดิเราลองโกนดูดิ
เออเออ ลองดู โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้เนื้อมาด้วย
เฮ้ย
โอ้ย
ตาย
เฮ้ย นี่เดี๋ยวเราลองของจริงให้ดูนะฮะ
ว้าว
เฮ้ย
อ่ะใหญ่หน่อยอย่างนี้ใหญ่หน่อย
ละ เออ เออ
เห็นไหมเราเราโอ๊ย
ว้าว
ใช้แรงไปขูดออกสมมุติท่านชายคนไหนใหญ่เท่านี้
เนี่ยถ้าถ้าเท่าเนี้ยนะได้ใช้อันเนี้ยนะ
เออใหญ่เท่า เออแล้วอมเลย
แล้วจะไปอมทำไมไปอมทำไม
เอาขูดไปขูดมานี่คือไปตำส้มตำอย่างเงี้ยเลยนะ
อู้
เฮ้ยยางออกเลยเห็นไหมเฮ้ยเห็นไหมคุณผู้ชมดูขูดเล่นขูดไปขูดมาไม่ได้นะฮะ
โอ้ย เส้นมันยาวๆอะนะ
อ่าเส้นยาวๆอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยบางทีมันก็เนี่ยขาดบ้างไม่ขาดบ้างนะ
โอ้ย โอ้ยคืออันตรายนะ
เนี่ยแต่เข้าเนื้อเลยดูดิ
โอ้โห คือในคลิปเนี่ยทุกคนตั้งใจดูมากอะว่าแบบเราจะขายสินค้าเชี่ยนี่ยังไงแต่ไม่คิดไม่ถึงว่าแบบเราจะมาเล่นตลกกัน
ใช่
เออแบบตั้งใจมากอะแล้วลูกค้าก็นั่งดูอยู่แน่ๆแบบเล่นอะไรกันนะเออเอาเป็นว่าเราจะมาเข้า point กันเลย
เออ
อ่าเราจะมาโชว์ product นะฮะอย่างแรกเลยคือมันคืออันนี้ครับนะคุณผู้ชมนะครับยี่ห้อไข่เอาไว้แบบสำหรับ grooming ขน
อ่า
นะรูปร่างนี้คุณผู้ชมคุ้นดีนะมันคือปัตตาเลี่ยนนั่นเองนะฮะแต่มันสั่นแรงมากเลยพี่เจต
เออ ปัตเตอร์เลียน
ไหนไหนไหน
เฮ้ยนี่
โหนี่จับจับครั้งแรกเลย
นี่คือใช้ อ่านี่คือใช้ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยนะ
อืม
เออนี่นี่ขอขออนุญาตดูนะฮะถ้าผู้หญิงใช้นี่มันจะสั่นอย่างเงี้ย โอ
นั่น้แหละมันสั่นแรงแค่ไหน
มันสั่นแรงมากเลยลอง <laughs> ก็สำหรับเจ้า product นะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับมันก็คือปัตตาเลี่ยนนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าปัตตาเลี่ยนอันนี้เนี่ยมันออกแบบมาให้ใช้ในจุดนั้นโดยเฉพาะเลย
อืม ใช่
นะก็คือเวลาที่เราโกนนะโกนยังไงนะอย่างนี้อ่าแออีแออีแออย่างเงี้ย
เออ ใช่
คือ มันไม่เหมือนปัตเตอร์เลียนอันอื่นเราสามารถเอาปัตเตอร์เลียนมาเทียบได้ไหมเมื่อกี้ปัตเตอร์เลียนอ่านี่คือปัตเตอร์เลียนนะเอาไว้แบบไถหัว
อ่ะยังไงอ่ะ อ่า
นี่เลย
เกรียน อันนี้คือของจริงเลย
โอ้ย โอ้ยยัง
เนี่ยของจริงเลย
เออปัตเตอร์เลียนทั่วไปนะมันไม่มีตัว safe นั่นเองนะครับคือมันจะดูดขนไปแบบดึงแล้วมันดึงหนังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ผลิตภัณฑ์จากไข่เนี่ยไอ้เจ้าที่โกนขนไข่นะครับมันจะมีตัวเขาเรียกว่าไอ้สีขาวๆข้างบนเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคือปัตเตอร์เลียนมันจะไม่ให้เราสัมผัสกับหนังของเรานะครับเขาเรียกว่าเอ่อตัว
อืม ใช่มันดูดเข้าไป เออ อืม
Safe Tech
เทค
เขาบอกว่าบอกว่าขนคุดเนี่ยไม่ขึ้นนะ
อ่า
นะแล้วก็พวกตอพวกตอต่างๆก็จะไม่ตามมาด้วย
เออ เฮ้ยไม่เป็นตอเหรอ
อ่าไม่เป็นตอ
นี่ก็ไม่บาดลิ้นนะเด็
<laughs> แล้วทำไมลิ้นต้องไปอยู่ตรงนั้นวะกูไม่เข้าใจ
ไม่รู้อืม
นะเป็นใบมีดเซรามิกนี่เด็ดมันจะมีความคงทนสูงกว่าใบมีดที่มันเป็นเหล็กอ่าใบมีดเหมือนแบบที่เราเอาไว้ขูดหน้าใช่ป่ะแต่
เดี๋ยวนี้มันล้ำ
อ่าใบมีดโกนมันจะเป็นเซรามิกนอกจากแบบมันจะนุ่มนวลกับเราละแล้วมันยังคงทนด้วยนะครับนะเอาล่ะเราจะมาใช้ให้ผู้ชมดู สอด
ห้ามดิ
อ่ะจัดการดิ
ลองดูเลยอ่ะ
อืม
โอ้ย
เฮ้ย
ไปหมดเลยอ่ะ
ไม่อันนี้มันหนามากนะมันยังกระเด็นเลยอะ
โอ้ อ๋อ ใช่นี่มันขนเงาะนะครับคุณผู้ชมเราลองขนตรงอื่นไหมแล้วขนขาไหมขนขาไหม
มันหลุดเลยอะ เออเอาเอาดิ
เอาขาเอามีมีเอาขาเจมไหมเอาขาผมขาผมมา
ลองดิลองดิ
เฮ้ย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 
โอ้ย
เฮ้ย อุ้ย
โอ้ย
แล้วไม่ขูดใช่ไหมไม่ขูดผิวหนังปะ
ไม่โดนอะไรเลยแบบสบายมาก
สบายมากเลยใช่ไหมแค่แบบสั่นกึดกึดกึดใช่ไหม
เออ ใช่
แล้วมันปึ๊ดปึ๊ดไหมมันปึ๊ดปึ๊ด
ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอ่ะกึดกึดมันกึดกึดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอ่ะ
มีปึ๊ดเอ้ย เฮ้ย ไอเจดลองดิไอเจดลองดิ
เออ
เออ
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ยไม่ธรรมดาเอ้ยจะได้อยู่นะคุณผู้ชม
เฮ้ย เออ
แล้วมันต่อหายปะ
เออ
ไปได้ไหมต่อต่อไปด้วยนะครับนะ
ไปเลยอ่ะ
ที่ของด
เนียนเลยเอีอ
ของดีเดี๋ยวเราลองปาดให้แบบโหดๆให้ดูหน่อยไหม
เฮ้ยแบบขนขนเงาะมันแข็งไงขนคนอ่อน
ขนเงาะมันแข็งขนคนก็กระจอก
เอาขนนี้
ขนอะไร
ขนนี้เนี่ยผมบอกเลย
นี่
ขนทุเรียน
อ่อน เออ
คนดูบอกไหนขนวะนี่ขน
เนี่ย นี่ครับผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าทุเรียนเนี่ยเครื่องไข่กูมิ่งก็เอาอยู่ไม่ใช่อย่างนี้เลยไหมคือจะเริ่มจากตรงไหน
เออ เออ ตรงนี้เลย
เอาตรงนี้เลย
เออพร้อมนะ
อ่ะพร้อมเลย
สามสองหนึ่ง
บึ้ม
ว้าย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ไถทุเรียนเกลี้ยงขนาดนี้เลย
เออ หนามหายเลย
เออจากทุเรียนเป็นส้มโอ
กูไม่เคยเห็นมุกควายขนาดนี้มาก่อนเลย
คนดูบอกกูไม่ได้โง่
นี่ไถลูกโป่งไม่แตก
เออ
นะ
จริงเหรอวะเฮ้ยไม่
อ่า
เอาลองลองดูลองดู
น่าเชื่อดูน่ากลัวมากเลยเนี่ย
ใช่ไหมไถลูกโป่งนะนี่นี่นี่ไม่แตกคุณผู้ชมเห็นปะ
ลองดู ปัง
แว่ อารมณ์ก็คือลูกโป่งเนี่ยมันคือหนัง
อืม
นะมันคือหนังของเรามันไม่กินหนังนั่นเองคือสามารถทำให้เราเนี่ยไถลูกโป่งได้นี่เห็นไหมไถอันนี้คือกืดคุณผู้ชมได้ยินเสียงกืดนะ
โดนนะไม่ใช่ไม่โดนนะ
อ่ามันโดนนะมันโดนจริงๆเนี่ยจิ้มลึกเห็นไหมเห็นไหม อ่าจิ้มลึกถูลึกเห็นปะ
ยอดเลยว่ะ
ถูลึกเห็นปะก็นี่นะครับทำให้เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยจริงๆเอ๊สมมุติเราจะแบบไถนะเอาเปิดไฟได้โชว์บ้านเขาหน่อยนี่เฮ
เออ โอ้ยแอคเลย้
ยดูดิ เอาเปิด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  เปิดน้ำอ่า
เอ้ยเดี๋ยวคนดูคิดว่าน้ำปลอมนะ
อ่าเดี๋ยวคนดู
เออแบบไม่เปียกจริงอ่ะเปียกนะเนี่ย
อ่า
อะไรเดี๋ยวเราเปิดเลยเปิดนะ
อ่าเปิดเปิดนะเปิด เห็นเขาบอกว่าโดนที่ชาร์จแบตได้ด้วยนะ
โอ้เนี่ยเนี่ยที่ชาร์จแบตมา
อ๋อที่ชาร์จแบตนี่นี่นี่ไหนโชว์ก้น
โชว์กดอ่ะดิ
อ่า <laughs> นี่ไม่ใช่ก้นนี้
อ๋อเหรอ
อันนี้ชาร์จแบตอ่า ก็คือไฟไม่ลัดวงจรยังสั่นอยู่ไหมเนี่ย
สันโยสันโยเนี่ย
อ๋อ <laughs> ไฟหลุด คลิปนี้ขายมาขนาดนี้แล้วนะ
อืม
โชว์ของกันมาขนาดนี้แล้วมันปลอดภัยนะ
ใช่
พี่เจตยังอยากได้เลย
อยากได้
แล้วคนดูจะไม่อยากได้เลยครับ
เออแล้วถ้าคนดูอยากได้ทำไงนี่
ทำไงอะเหรอ
เออ
วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนี้ไม่เจ็ดเจ็ดกรกฎาคมเดือนเจ็ดใช่ไหม
เออ
มีโปรโมชั่นใน Shopee ครับคุณผู้ชมครับกับการขายแบบลดราคานะจาก
โอ้ย
สองพัน กว่าบาทเหลือเพียงเหลือ
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก บาท
พันห้าร้อยแปดสิบหก
โอ
อ่าแค่นั้นยังไม่พอนะมีแถมอีกเป็นแถมใบมีดเซรามิกไปอีกหนึ่งชุดนะครับ
้ อันเนี้ยนะ
ใช่ถ้า
อันนี้ที่มันราคาหกร้อยกว่าบาทวะ
ใช่อันนี้ราคาเอ่อหกร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับก็คือจริงๆแล้วมันเหมือนแบบดูไร้ค่าใช่ไหมมันแบบเอ๊ะก็แถมใบมีดแต่จริงๆเลยคือใบมีดเซรามิกเนี่ยแทบจะอยู่ได้สักครึ่งปีเลยนะ
ก็แถมอ่ะ โอ้
นะมันมันอยู่ได้นานมากเพราะฉะนั้นซื้อไปอันเนี้ยเราโกนแทบจะทุกวันเนี่ยเราโกนได้แบบดีไม่ดีทั้งปีเลย
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นมันคุ้มมากในโปรโมชั่นวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนี้นะครับในแอป
ทีเดียวจบเลยอ่ะ
Shopee นะครับเวลาที่ช่วงเวลาเที่ยงคืนนะฮะแล้วก็สามทุ่มของวันอาทิตย์นั่นเองนะครับซึ่งเป็นโปรโมชั่นโอเคครับคุณผู้ชมครับนะก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปประเดิมบ้านใหม่ของเรานะครับแล้วยังเป็นสปอนเซอร์ของเราอีกด้วยนั่นเองนะครับก็วันนี้ครับขอบพระคุณพี่เจตแล้วก็ไทยดีนะฮะหลังจากในวันนี้ก็จะเป็นคนที่สะอาดขึ้นแล้ว
ใช่เจ็ดเจ็ดนะ จริง
นะก็จะเป็นผู้ชายที่แบบไม่ต้องกลัวมังกรกินหมี่อีกต่อไป
ไม่ต้องคันด้วย
หรือว่าไม่ต้องคันอีกด้วยนะ
ไม่กึดกึดด้วย
เออไม่กึดด้วยนะก็วันนี้ครับขอบพระคุณทางไข่กูมิ่งนะผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชายนั่นเองนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับเราก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะเพราะว่าในคลิปนี้มันเป็นนะมันแบบมันค้าขายนะมันค้าขายแต่คนก็ยังเข้ามาดูความฮานะก็ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับขอบพระคุณทางสปอนเซอร์อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
เออ ไปจ้า